สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Into Yoga วันนี้วันที่ 4 กับการฝึกโยคะไม่เกิน 10 นาทีค่ะ พร้อมแล้วไปฝึกกันเลยค่ะ นั่งขัดสมาธิปรับลมหายใจรวบรวมสมาธิ หายใจเข้าเหยียดสองแขนขึ้นยืดลำตัว หายใจออกลดแขนลง กดคางก้มหน้าลง หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นเหยียด ยืดลำตัว หายใจออกผ่อนคลายหัวไหล่ กดคางลงหาอก หายใจเข้ายกแขนยืดขึ้น หายใจออกลดแขนลง กดคางลง รอบสุดท้ายหายใจเข้ายืด ประสานมือค่ะ หงายฝ่ามือเหยียดแขนขึ้น ยืดลำตัวยาวๆ แล้วค้างไว้ 2 3 4 5 แล้วหายใจออกนะคะ ค่อยๆคลายมือลงค่ะ มานั่งชันเข่า กอดเข่า แล้วค่อยๆยืดหลังขึ้น มือจับเท้าขวา ยกขาขวาเหยียดขึ้น ยืดอกยืดหลัง มองเลยเท้าขึ้นไปค่ะ ค่อยๆยืดขา ถ้าขาตึงเรางอเข่าได้ค่ะ คลายวางเท้าลง เหยียดขาซ้าย ยืดหลังค่ะ เก็บท้อง 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆคลายลงค่ะ วางเท้าลง เหยียดขาขวามาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เหยียดแขนซ้ายขึ้น ยืดตัวไว้ สลับข้าง มือซ้ายจับเท้า ยกแขนขวาแล้วยืดขึ้น แล้วคราวนี้ลองปล่อยมือทั้งสองข้าง ยืดลำตัวไว้ค่ะ เหยียดแขนขึ้น คลายค่ะ วางเท้านะคะ ผ่อนคลายสลับข้าง เหยียดขาซ้าย แล้วเหยียดแขนขวาขึ้น มือซ้ายจับเท้าขวาไว้ แล้วสลับค่ะ เหยียดแขนซ้าย มือขวาจับเท้า คราวนี้จะลองปล่อยมือทั้งสองข้าง แล้วยกแขนขึ้นค่ะ ยืดไว้ คลายค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ขยับขาผ่อนคลายกลับมาค่ะ วางมือลงด้านหลัง มือกดพื้นแล้วยกลำตัวขึ้น ยืดหน้าขายืดเข่าไปทางด้านหน้า ผ่อนคลายศีรษะ แล้ววางสะโพกลง กอดเข่านะคะ ผ่อนคลาย ก้มหน้าลงค่ะ ลองค่อยๆยกขาสองข้าง ต้นขาเข่าชิดกัน แล้วลองเหยียดแขนออกมาด้านหน้านะคะ ยืดอกไว้ ยืดหลัง ทรงตัวค่ะ วางเท้า กอดเข่า ก้มศีรษะลงผ่อนคลาย ยกศีรษะขึ้น คราวนี้ลองเหยียดขาสองข้างนะคะ มือประคองขาไว้ก่อน ถ้าเราไม่ค่อยได้ฝึกเนี่ย แล้วขายังตึงนะคะ ถ้าเราปล่อยขาเนี่ย มันจะเกร็งที่หน้าขาและข้อพับสะโพกเรายังไม่ยืดหยุ่น มันก็ขาจะตกแล้วทรงตัวไม่ได้ คลายขานะคะ มือวางไว้ทางด้านหลัง คลายหลังกันอีกรอบนึงค่ะ ยกลำตัวขึ้น แล้วค่อยๆวางสะโพกลง เหยียดขาไปทางด้านหน้า มือจับเท้าไม่ถึงจับข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้ ยืดหลังออกไปก่อน ยังไม่ต้องรีบก้มลงนะคะ พยายามยืดกระดูกสันหลังออกไป แค่นี้เราก็รู้สึกได้แล้วนะคะ แล้วจากนั้นค่อยๆพับลำตัวผ่อนคลายศีรษะลงไป เขม่าท้อง เก็บสะดือเข้าไปให้รู้สึกถึงการพับจากช่วงข้อต่อสะโพก แล้วยกศีรษะกลับขึ้นมา เราจะไปเหยียดขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองดู ทำเหมือนเดิม เอามือประคองเท้าก็ได้นะคะ แล้วเหยียดขายืดหลังไว้ ยืดอก แล้วหรือลองปล่อยมือดูค่ะ ทรงตัวไว้ แล้ววางเท้าลง กอดเข่า ก้มหน้าพักลงไปที่เข่า แล้วคลายค่ะ ถอยสะโพกไปด้านหลัง ค่อยๆยืดหลังยืดอกไปด้านหน้า พับลำตัวลงไปด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนคลายศีรษะลง เราอาจจะใช้เวลาให้นานกว่านี้นะคะ แล้วก็ฝึกบ่อยๆหลายๆรอบนะ ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อเราเกิดความยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ไปคลายค่ะ มือวางด้านหลัง คราวนี้เหยียดขา กดเท้าค่ะ ลงไปที่พื้น เอาเท่าที่ทำได้นะคะ แล้ววางสะโพกลง ขยับลำตัวไปด้านหน้า นอนหงายค่ะ ชันเข่าไว้ เราจะไปฝึกท่า shoulder stand แต่คนที่ยังไม่เคยฝึก อาจจะแค่นอนแล้วยกขาขึ้นมาตั้งฉาก หรือคนที่มีประจำเดือนนะคะ ไม่ฝึกให้นอนยกขาไว้แบบนี้ ถ้าเราจะฝึกลองค่ะ ค่อยๆยกตัวขึ้น เอามือไปประคองหลัง ขยับศอกเข้าไปด้านใน กดศอกกดน้ำหนักไปที่หัวไหล่ และพยายามยืดลำตัว เหยียดขาขึ้นไปด้านบน ทรงตัวไว้ เราอาจจะพับขาไปทางศีรษะได้เล็กน้อยนะคะ แต่ฝึกไปเรื่อยๆ ค่อยๆพยายามเอาขาออกมาด้านนอกนะคะ ให้รู้สึกว่าลำตัวกับขาเราอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วลองลดขาลงหนึ่งข้าง ยกขากลับขึ้นมาค่ะ สลับค่ะ ลดเท้าขวาลงไป ขาซ้ายเหยียดไว้ก่อน แล้วยกสองขา คราวนี้ลองค่อยๆ ลดเท้าทั้งสองข้างลงไปทางด้านศีรษะ เท้ายังไม่แตะพื้น ไม่เป็นปัญหานะคะ อยู่ในจุดที่เราสามารถอยู่ได้ในท่า แล้วก็หายใจเอาไว้ค่ะ จากนั้นค่อยๆวางหลังวางสะโพกลงไม่เด้งไม่ยกศีรษะขึ้น ยกขาไว้ก่อน เหยียดแขนไปเหนือศีรษะ ค่อยๆลดขาลงช้าๆค่ะ เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง แล้วผ่อนคลายลดแขนลงค่ะ ทิ้งปลายเท้า ขยับตัวนะคะ ให้อยู่ในท่าที่สบาย แล้วนอนพัก ผ่อนคลายร่างกาย ปล่อยลมหายใจให้สบายค่ะ หลับตา แล้วผ่อนคลายร่างกายเท่าที่เราต้องการ สำหรับวันนี้ก็จบการฝึกเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในการฝึกวันที่ 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ